สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันเสาร์ที่สอง พฤษภาคมนะครับ เป็นวันที่ เราเชื่อว่าพระเจ้าทรง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์บรรยากาศ ในประเทศไทยของเรานะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เริ่มเข้าสู่สภาวะที่เป็นปกติแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าและเรายังคงต้องอธิษฐานต่อไปนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็น แหล่งแห่งความปลอดภัยสำหรับเราดังนั้นถ้าเราอยากให้ประเทศไทยได้กลับมาสู่สภาวะ เป็นปกตินะครับเราต้องอธิษฐานขอขับไล่ โรคระบาดนะครับโควิดต่างๆให้ออกไปโดยเร็ววันนะครับใน บ่ายวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้ พรุ่งนี้นะครับเรามีนัดกันในการที่จะมาร่วมนมัสการ แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าเพราะว่าเป็นวันที่พระเจ้ากำหนดเราไว้นะครับเพื่อจะให้เราทั้งหลายได้ มารวมกัน ได้เพื่อนมัสการพระเจ้าแต่บรรยากาศของ ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกยังไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากสภาวะโรคระบาดกำลัง ระบาดอยู่แล้วก็อยู่ในการควบคุมของ การคัดกรองของ รัฐบาลอยู่นะครับดังนั้นยังอยู่ในระหว่างเคอร์ฟิวอยู่นะครับก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยอวยพรให้เราทั้งหลายที่จะ อยู่บ้านแม้ว่าเราอยู่บ้านก็ตามนะครับเราก็จะเตรียมตัวในการนมัสการพระเจ้าเราจะเตรียมตัวในการที่จะฟังถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าผ่านผู้รับใช้นะครับและเราจะเตรียมตัวในวันสะบาโตเพื่อเราจะพบกับพระเจ้านะครับเหมือนกับข้อพระคัมภีร์หนึ่งนะครับที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจนะครับ ในฮีบรูบทที่สิบข้อที่ยี่สิบห้านะครับอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าท่านก็รู้อยู่แล้วว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องครับอาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจให้เราได้มาร่วมประชุมอย่าขาดการประชุมเหมือนกับบางคนที่ทำจนเป็นนิสัยนะครับบางคนนะครับพอขาดครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะครับพอครั้งที่สองรู้สึก น้อยลงนะครับพอครั้งที่สามรู้สึกเป็นธรรมดานะครับและครั้งครั้งต่อต่อต่อไปก็จะรู้สึกว่าชินชานะครับก็วันอาทิตย์ก็เป็นวันธรรมดาเหมือนกับทั่วไปนะครับแต่สำหรับคริสเตียนที่ที่เรามีความรัก และจงรักภักดีต่อพระเจ้านะครับเราจะ เห็นว่าวันอาทิตย์เป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันบริสุทธิ์ที่พระเจ้ากำหนดไว้ตั้งแต่สมัย เริ่มต้นสร้างโลกนะครับพระเจ้าก็เห็นความสำคัญมาโดยตลอดนะครับวันที่เจ็ดเป็นวันพักนะครับดังนั้นเราต้องพักจริงๆนะครับการพักของเราคือการเข้าหาพระเจ้าพักของเราคือการรับกำลังจากพระเจ้าการพักของเราคือการคือการ เข้ามาไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นก็หนุนใจพี่น้องนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะเตรียมตัวนะครับในการที่จะแสวงหาพระเจ้าโดยคริสตจักรจะเป็นตัวกลางนะครับในการที่จะ นำพระพรไปสู่พี่น้องนะครับซึ่งเราจะมีการนมัสการ ที่นี่นะครับในคริสตจักรนะครับผมก็จะ เป็นผู้นำนมัสการแล้วก็เป็นผู้เทศนาด้วยนะครับแล้วก็ ก็ขอเชิญพี่น้องนะครับที่จะร่วมกับเราแล้วก็พรุ่งนี้ทุกอาทิตย์ที่หนึ่งของเดือนนะครับเราจะมีพิธีมหาสนิทนะครับพี่น้องครับหนุนใจให้พี่น้องได้เตรียมขนมปังและน้ำองุ่นนะครับให้พร้อมนะครับเพื่อเราจะร่วมสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าไปร่วมกันนะครับดังนั้นพี่น้องครับขอหนุนใจพี่น้องให้จัดเตรียมเวลาให้ดีนะครับเตรียมพร้อมตั้งแต่ในวันนี้เลยนะครับไปไปดูขนมปังและน้ำองุ่นให้เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้เราจะได้มีโอกาสร่วมพิธีมหาสนิทร่วมกันนะครับเพื่อพระเจ้าจะเป็นได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของเราและเราจะได้มีสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นเปรียบเปรียบประหนึ่งนะครับว่าเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งนะครับดังนั้นเมื่อเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งและสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งใดแล้วพระเจ้าก็จะครอบครองและจะทรงนำจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเราเพราะว่าพระคัมภีร์บอกในโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดี ให้แก่คนที่รักพระองค์ เสมอนะครับดังนั้นเราจะได้รับการอวยพรได้รับการจัดเตรียมสิ่งที่ดีสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ เราขาดอยู่พระเจ้าจะเตรียมให้กับเรานะครับดังนั้นขอให้เรารักษาวันสะบาโต และขอหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับใจสมานบางปะอินทุกท่านนะครับให้เตรียมตัวให้เตรียมพร้อมที่จะรับการอวยพรในวันพรุ่งนี้ร่วมกันนะครับดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ที่เราจะพบกันนะครับผ่านทางออนไลน์ผ่านการหนุนใจผ่านออนไลน์ต่างๆนะครับก็พี่น้องครับเพียงแค่ท่านให้จับมือถือแล้วก็เตรียม ดูไลฟ์สดในเพจ เฟซบุ๊ก ของใจสมานคริสตจักรใจสมานบางปะอินนะครับกดเข้าไป สิบโมงนะครับกดเข้าไปจนถึงเที่ยงนะครับเราจะนมัสการร่วมกัน เราจะร่วมถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าร่วมกันนะครับพี่น้องขอให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมและขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านเดี๋ยวเราพบกันนะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ